ฝันว่าตุ้มหูหายไปข้างหนึ่ง อย่าเพิ่งตกใจ รู้ไหมว่าฝันนี้ไม่ได้ร้ายแต่กำลังบอกว่าบางอย่างจะกลับมา ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าดวงกำลังเปลี่ยนค่ะ ความฝันว่าตุ้มหูหายไปหนึ่งข้างแล้วไม่นานก็หาเจอ ตามความเชื่อและการันตีความฝันมักมีความหมายดีมากกว่าร้าย ความหมายโดยรวม ของหายแล้วได้คืนเท่ากับเรื่องที่เคยกังวลใจหายหรือคิดว่าสูญเสียไปแล้วจะคลี่คลาย หายแค่หนึ่งข้างเท่ากับความไม่สมดุลชั่วคราวเช่นใจลังเลความสัมพันธ์หรือเรื่องเงิน หาเจอในไม่ช้าเท่ากับปัญหานั้นจะแก้ได้เร็วมีทางออกมีคนช่วยหรือได้คำตอบที่รออยู่ ด้านการเงินจากฝันนี้ ฝันว่าตุ้มหูหายหนึ่งข้างแล้วไม่นานก็หาเจอ แปลความด้านการเงินได้ดังนี้ มีเกณฑ์เงินรั่วเล็กๆ ค่าใช้จ่ายจุกจิกที่ทำให้กังวลช่วงสั้นๆ เงินที่คิดว่าเสียไปแล้ว เช่น ลูกหนี้คืนเงิน เงินค้างเงินตกเบิก ของที่ขายไม่ออกกลับมีคนมาซื้อ อาจพลาดรายได้ก้อนหนึ่งแต่จะมีเงินเข้ามาแทนเร็วหรือได้ช่องทางใหม่ สัญญาณดี ไม่ใช่ฝันเสียเงินก้อนใหญ่ เป็นฝัน เสียแล้วได้คืน หมายถึงการเงินฟื้นตัวไว คำเตือนเล็กน้อย ระวังลืมจ่าย จ่ายซ้ำ ใช้เงินเพราะความรีบ เช็คกระเป๋าเงินโอนเงินให้รอบคอบในช่วง สามถึงเจ็ด วันหลังฝัน เคล็ดเสริมเงิน วันถัดไปแนะนำทำบุญเล็กๆลงท้ายด้วยเลขสอง เช่น ยี่สิบสอง ห้าสิบสอง บาท หรือพกเหรียญคู่ในกระเป๋าเท่ากับเรียกเงินกลับครบ สรุปสั้นๆเงินมีสะดุดนิดเดียวแต่สุดท้ายไม่ขาดมือมีทางออกแน่นอน ด้านความรักจากฝันนี้ ฝันว่าตุ้มหูหายหนึ่งข้างแล้วไม่นานก็หาเจอ สื่อถึงความรักที่เคย ไม่ครบไม่เท่ากัน ชั่วคราวแต่ยังไม่จบค่ะ ถ้ามีคู่ มีช่วงงอนเงียบเข้าใจผิดหรือรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ใส่ใจเท่าเดิม ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเก็บ แต่การที่หาเจอ หมายถึงจะได้คุยได้ปรับความเข้าใจ ความสัมพันธ์กลับมาสมดุลหรือดีกว่าเดิมถ้าเปิดใจคุยกัน ถ้าคุยคุยกันอยู่ คนเก่า อาจมีคนหนึ่งหายไปเงียบหรือเว้นระยะ มีเกณฑ์กลับมาทักกลับมาคุยหรือได้คำตอบที่ค้างคาใจ ถ้าโสด มีคนเข้ามาแต่ยังรู้สึกว่าไม่ครบคู่ ต่อไปไม่นานจะเจอคนที่เข้ามาเติมเต็มหรือคนเดิมแสดงความชัดเจนขึ้น คำเตือนความรัก ระวังการคิดแทนอีกฝ่ายมากเกินไป ความรักช่วงนี้ฟังให้ครบก่อนตัดสิน เคล็ดเสริมดวงความรัก ใส่เครื่องประดับเป็นคู่ในวันศุกร์หรือวันจันทร์ ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนขอความรักที่ชัดเจนและสมดุล สรุปสั้นๆรักสะดุดนิดเดียวแต่ไม่หลุดมือมีโอกาสกลับมาลงตัว ด้านสุขภาพจากฝันนี้ ฝันว่าตุ้มหูหายหนึ่งข้างแล้วไม่นานก็หาเจอ ในมุมสุขภาพถือเป็นสัญญาณเตือนเบาๆแต่จบดีค่ะ ความหมายโดยรวม ร่างกายอาจมีอาการไม่สมดุลชั่วคราวเช่น อ่อนเพลียพักผ่อนไม่พอปวดหัวเวียนหัวหรือเครียดสะสม แต่การที่หาเจอ หมายถึง อาการเหล่านี้ไม่รุนแรงและฟื้นตัวได้เร็วถ้าดูแลตัวเองถูกจุด สิ่งที่ฝันกำลังเตือน พักผ่อนน้อยนอนดึกใจคิดเยอะ ใช้ร่างกายหรือสายตาหนักเกินไป กินไม่เป็นเวลาหรือข้ามมื้อ แนวโน้มหลังฝัน สุขภาพจะดีขึ้นหรือเจอวิธีดูแลตัวเองที่เหมาะ อาการที่เป็นเป็นหายหายมีเกณฑ์ทุเลา เคล็ดลับเสริมสุขภาพตามความเชื่อ วันถัดไปดื่มน้ำอุ่นก่อนนอนหนึ่งแก้ว พักหูพักสายตาลดจออย่างน้อย สามสิบ นาที ถ้าใส่เครื่องประดับแนะนำใส่ ครบคู่ เท่ากับเสริมสมดุลร่างกาย สรุปสั้นๆสุขภาพมีสะดุดเล็กน้อยแต่ไม่อันตรายแค่ต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้นร่างกายจะกลับมาดีได้ง่ายค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงจากฝันนี้ ของหายแล้วได้คืนเท่ากับดวง กลับมาครบ เสริมดวงรวมสำคัญที่สุด เช้าวันถัดไปล้างหน้าแล้วตั้งจิต ขอให้สิ่งดีๆที่หล่นหายกลับมาหาฉันครบถ้วน ใส่เครื่องประดับเป็นคู่ทั้งวันเท่ากับเรียกความสมดุล เสริมการเงิน พกเหรียญสองเหรียญหรือธนบัตรเลขคู่ ทำบุญเล็กๆลงท้ายด้วยเลขสองหรือสิบสอง เช่น ยี่สิบสอง หรือ ห้าสิบสอง บาท ห้ามพูดคำว่า ไม่มีเงิน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังฝัน เสริมความรัก จุดเทียนหรือธูปหนึ่งดอกอธิษฐานก่อนนอน วางของเป็น คู่ ข้างหัวเตียงหนึ่งคืน งดประชดงดเงียบใส่คนรักสามวัน เสริมสุขภาพ ดื่มน้ำอุ่นทันทีที่ตื่น นอนก่อนห้าทุ่มอย่างน้อยหนึ่งคืนเพื่อรีเซ็ตพลัง อาบน้ำแล้วปล่อยน้ำไหลผ่านหูทั้งสองข้างเบาๆ ตามความเชื่อ ของนำโชคช่วงนี้ เครื่องประดับคู่ สีมงคล ขาวครีมเงินชมพูอ่อน สรุปฝันนี้เป็นฝันดีถ้าทำให้ครบทำให้คู่ทำให้สมดุล ดวงจะเดินหน้าเร็วขึ้นเหมือนของที่หาเจอแบบไม่ต้องพยายามมาก ความรู้สึกในฝันบอกอะไร ความฝันเรื่องตุ้มหูหายหนึ่งข้างแล้วหาเจอ อารมณ์ในฝันสำคัญมากเพราะเป็นตัวชี้ว่าดวงกำลังเปลี่ยนอย่างไร ถ้าในฝันรู้สึกตกใจใจหายตอนของหาย สะท้อนความกังวลในชีวิตจริง กลัวเสียบางอย่างไปเช่นความรักความมั่นคงหรือเงิน แต่เป็นความกลัวที่ยังแก้ทัน โล่งใจดีใจตอนหาเจอ แปลว่าใจลึกๆรู้ว่าเรื่องนั้นยังไม่จบ ปัญหาจะคลี่คลายได้คำตอบหรือได้สิ่งที่ควรได้กลับมา ไม่ได้ตื่นตระหนกมาก แสดงถึงจิตใจที่เริ่มเข้มแข็ง พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดวงกำลังฟื้น รู้สึกหงุดหงิดรำคาญในฝัน มีเรื่องเล็กๆสะสมในใจ ถ้าเคลียร์ได้เร็วชีวิตจะเบาขึ้นทันที ภาพรวมของฝันนี้ เป็นฝันที่ใจเรียนรู้การปล่อยวางแล้วได้คืน จิตใต้สำนึกกำลังบอกว่า สิ่งที่ใช่ของคุณจะไม่หายไปไหนนาน ข้อแนะนำจากความรู้สึกในฝัน อย่ากังวลล่วงหน้าเกินจริง เชื่อสัญชาตญาณตัวเองมากขึ้น เรื่องไหนใจยังผูกอยู่แปลว่ายังมีทางแก้ สรุปสั้นๆ ความกลัวในฝันเท่ากับเรื่องที่กำลังคลี่คลาย ความโล่งใจเท่ากับสัญญาณว่าดวงกำลังกลับเข้าที่ เจอที่ไหน ในความฝันบอกอะไรได้บ้าง ตำแหน่งที่พบตุ้มหูในฝันคือกุญแจสำคัญของคำทำนายเลยค่ะ เจอในบ้าน ห้องนอน เรื่องจะคลี่คลายจากตัวคุณเองหรือคนในครอบครัว ความรักในบ้านความสบายใจกลับมา เงินหรือของที่หายได้คืนจากที่ใกล้ตัว เจอในกระเป๋า กล่อง ลิ้นชัก สิ่งที่หาอยู่จริงๆคุณมีอยู่แล้ว แค่ยังไม่กล้าหยิบใช้โอกาสงานเงินความสามารถ เจอบนพื้น เรื่องที่ดูเล็กน้อยจะกลายเป็นโอกาส เงินเล็กๆน้อยๆแต่ต่อยอดได้ เจอในน้ำ ห้องน้ำ การปล่อยความเครียดทำให้เรื่องดีๆไหลกลับมา หลังจากได้ระบายจะมีข่าวดี เจอในที่สว่าง ได้ความจริงได้คำตอบชัด เรื่องค้างคาจะจบแบบโปร่งใส เจอในที่มืด มุมอับ สิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังถูกเปิดเผย ความลับความรู้สึกที่ไม่เคยพูดจะถูกคลี่คลาย มีคนเอามาคืนให้ ได้รับความช่วยเหลือ คนเก่าคนค้างคาหรือผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์เรื่อง สรุปสั้นๆตุ้มหูไม่ได้หายไกลแต่แค่หล่นในจุดที่คุณมองข้าม ชีวิตจริงก็เช่นกันแค่หันกลับมาดูใกล้ๆทุกอย่างจะเข้าที่ ถ้าฟังแล้วใช่กดถูกใจให้คลิปนี้หน่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์เล่าความฝันของคุณมา เรามาแลกพลังดีๆกันค่ะ